อันนี้หอพงศธรนะฮะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แต่ประเด็นว่าในมันมีห้องหนึ่งที่กลิ่นแรงมากแล้วชั้นนี้คือห้องรายวัน นะครับแล้วปกติเราอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ใช่ไหม เลี้ยงสัตว์ได้เลย
ค่ะ
หนึ่งถึงสามตัวอนุญาตให้เข้าเข้าเข้าพักจริงสามถึงสี่ตัวก็ได้อยู่แต่เรามาดูห้องนี้กันว่าเขาเลี้ยงสัตว์ไว้กี่ตัว
ใช่ ค่ะ
สัตว์เลี้ยงนะครับ คือแมวนะฮะ มาดูกันนะอันนี้คือห้องรายวันนะย้ำเลยเปิดได้เลย
เอ้ยค่อยๆนะ
เปิดได้เลย
ระวังนะ
เออเปิดไฟอยู่ปะ
พอดีว่าตัดไฟไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยอ๋อไม่ต้องไม่ต้องก็ได้มันไม่มืดขนาดนั้นอ่ะเปิดเลยเดี๋ยวไล่จับกันทีเดียว
ไม่เขาจะออกไง
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวไล่จับโอ้โห โอ้โห หลบได้หลบได้โอ้โห
ดูดิไม่กันไว้ก่อนเดี๋ยวเขาออก
อันนี้ รายวันนะครับที่เข้า หนึ่งคืนไอ้เข้ามาเมื่อคืน
เข้า ใช่ค่ะเข้ามาเมื่อคืน
เข้ามาเมื่อคืน
ไม่ออก
แล้วฮะแล้วก็แจ้งเราว่ามีแมวกี่ตัวนะ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าผมตกเลขหรือผมนับผิดผมว่าไม่ใช่หนึ่งนะ โอ้โห
น่าจะกลายพันธุ์ตะกี้แหละ <laughs> ยายออก
โอ้โหแล้วแบบห้องเหม็นจริง
เหม็นไงมันมีกลิ่นหนึ่งได้ขึ้นมา
อืม
ลูกค้าเข้ารายเดือนไม่ได้
ตรวจอ่ะ
ใช่
แล้ว
อ้าไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เหม็นจริงแล้วเนี่ยน้องอึเรี่ยราดเลยแล้วอย่างเงี้ยมันเสียหายเนาะ ซึ่งคลิปเนี้ยที่จะถ่ายมาจะจะมาบอกว่า คือ อ่าอพาร์ตเมนต์ที่ให้อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง อ่าอนุญาตให้รายวันที่แบบอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้า เขาก็จะมีกฎกติกาของเขาอยู่เนาะอย่างน้อยก็หนึ่งตัวสองตัวสามตัวประมาณนี้เต็มที่สี่ห้าตัวแต่เนี้ยแบบเนี้ยมันเยอะเกินไปแบบนี้ผมแนะนำนะครับว่าควรที่จะหาเช่าบ้านเป็นหลังดีกว่านะครับแล้วก็เลี้ยงน้องแบบนี้ไม่ไหวครับ
ยี่สิบเอ็ดตัว
แล้ว ยี่สิบเอ็ดตัว
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองตัวยี่สิบสามตัวนะฮะ
ยี่สิบสาม
เพราะว่าแบบเนี้ยคุณก็บ่นกันว่าโอ้ยหาหอที่มีเลี้ยงสัตว์ยากจังเลยก็เพราะว่าคุณทำแบบนี้กันพอทำแบบนี้เจอบ่อยๆเจ้าของหอเขาก็แบบโอ้ฉัน ฉันต้องเปิดแบบนี้ต่อจริงใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่เป็นไรครับที่นี่ใจดี เราก็จะ เบื้องต้นเราจะให้เขาเขา เขาเช็คเอาท์เนาะเพราะว่าเขามาเป็นรายวันก็น่าจะง่ายหน่อยอันนี้เขาไม่ได้หนีไปไหนนะเขาไม่อยู่น่าจะไปทำงานนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ต้องมาเปิดห้องเพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก
ใช่ค่ะกลิ่นแรงมาก
ก็เลย ก็เลยมาเคาะก่อนเคาะสองสามรอบแล้วไม่มีคนเปิดเราก็เลย เราก็เลยต้องเปิดนะฮะ ซึ่งผมมองว่านะฮะ ว่าเขาโอ้ยอย่าเพิ่งออกมาเข้าไปลูก ผมว่าเขาเป็นคนรักสัตว์นะมีทั้งแมวป่วยแมวอะไร เข้าเข้าเข้า แมวป่วยแมวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเนี้ย อันเนี้ยเดือดร้อนเดือดร้อนคนอื่นมันมันเยอะเกินไปครับผมมองว่ามันเยอะเกินไป แบบนี้เราควรที่จะหาบ้านเป็นหลังดีกว่าเนาะ แล้วดูน้องแต่ละตัวดิ มันไม่ใช่แมวแบบแมวจรนะแมวลูกผสมหมดเลยนะ เนี่ยกึ่งเปอร์เซียเปอร์เซีย เป็นเป็นพวกแบบ หรือว่ามันเริ่มต้นจากสองตัวแล้วขยายพันธุ์วะไม่น่าใช่นะ เนี่ยมันเปอร์เซียหมดเลยนะแมวพันธุ์หมดเลยนะเนี่ย
ไม่ออกไม่ออก
ถามคนที่อยากหาบ้านไหมผมว่าคนใน TikTok ผมอยากได้เลยอะทรงเนี้ย ดูดิจริงๆมีแต่แมวสวยๆนะเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ออกไม่ออก ใช่
ดูดิไอ้นี่ก็สวย
หน้าตาน่ารักมากเลย
เออแต่ละตัวมีแต่ตัวแมวสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วทำไมมัน หรือว่าแค่พ่อแม่เดียววะแล้วดูดิลูกมัน pattern เดิมๆอ่ะใช่ปะ
น่า น่าจะพ่อแม่เดียว
เออพ่อแม่เดียววะเนี่ยแล้วลูก pattern เดิมๆอย่างนี้ควรทำหมันนะดูดิลูกมันลายวัวหมดเลยอ่ะ
ยายยายจะออกยายจะออก
มีนี่อีก มี
ใช่
คือโอ้มีในนี้อีก มีนี่อีกไอบี
ใช่เหรอ
เออนี่อีก
แสดงว่าเกินยี่สิบสามตัวแน่
โหอันนี้ท้องอยู่เนี่ยไอ้นี่ท้องด้วย โอ้โห
มันมีห้อยอยู่ตรงนั้นแล้วปลดลงมา
นู่น
โหแล้วเขาอยู่ยังไงเนี่ยหรือว่าเขาเช่าห้องรายวันเพื่อเอาแมวมาใส่ไว้
เพราะว่าเขามาจ่าย
ไอ้นี่ขาพิการด้วย
เขามาจ่ายยอดแล้วแต่ว่ากลิ่นมันแรงเราเลยต้องเปิด
โอ้ เข้าใจอยู่แต่มันมันเยอะเกินไป ที่บอกแล้วที่พักคนมันไม่ใช่ที่รับฝากแมวเนอะโอ้โห
เขาเขาน่าจะแบบเอามาปล่อยเพราะว่าเห็นว่า
คลิปนี้ผมพูดคำว่าโอ้โหกี่รอบเนี่ย <laughs> มันเยอะเกินเยอะจริงๆเยอะเกินไป
ไม่ก็อย่าออกค่ะอย่าออก
โอ้โห คุณดูพี่ตรงนี้อีก
ใช่ใช่
ในห้องน้ำอีกก็มีนะ
ในห้องน้ำก็มีอีกว่าสามสิบตัวมีว่ามีมีสามสิบตัวโอ้โห
นี่ค่ะห้องน้ำก็มีอ้าย น่าได้สามสิบตัวน่าจะได้
อยู่ในคอกอีกอยู่ในคอกเขาอีก
โห โอ้เดี๋ยวเราต้องสืบกันหน่อยแล้วว่าเขาเลี้ยงแมวเยอะขนาดนี้เขาทำอะไรเลี้ยงทำไมต้องเยอะขนาดนี้
เยอะมาก
เนาะ
เยอะมาก